ลายนี้น่ารักมากเลยเป็นเจ้าหญิง แต่ว่าเจ้าหญิงอะถ้าคุณจะทำนี่ต้องเป็นหน้าสีทองนะคะ สีเนื้อไม่มี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมา รีวิวที่บีบกากเพชรค่ะ เป็นอุปกรณ์เป็นของเล่นทำศิลปะสำหรับเด็กนะคะ ที่คุณไม่เคยเล่นมาก่อนเลยค่ะคุณก็เลยอยากอยากลองเล่นนะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะสี่รูปเลยเขาขายเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกากเพชรมาให้ มีพู่กันมี ไม้เขี่ยอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองแกะดูเลยค่ะ รูปนี้เฟิร์นก็เลือกมาเป็นผีเสื้อแล้วก็มีแมวแล้วก็อะไรอีกสักอย่างเนี่ยโอ้ยเจอหล่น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  หล่นไปถึงพื้นเลยค่ะ โอ้เขามาให้เป็นกรอบแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเป็นโฟมยังไงไม่รู้ แล้วก็เหมือนให้ติดผนังได้นะคะ เป็นกรอบรูปตกแต่งน่ารักน่ารัก แล้วอันนี้เขาก็มีแบบสีมาให้นะคะว่า เราจะระบายเป็นสีแบบไหน หรือว่าเราจะคิดเองก็ได้ รูปแรกเป็นแมวเหมียว ต่อไป ผีเสื้อ เหมือนเป็นสัตว์อะไรสักอย่างกำลังเป่าฟองสบู่นะคะ แล้วก็รูปนี้น่ารักมาก เจ้าหญิง น่ารักมากเลยอะใส่มงกุฎด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะลองมาทำให้ดูนะคะ นี่มีกากเพชรเต็มเลย แล้วก็มีอะไรอีก เออเออกิ้งกิ้งกิ้งกันไกล <laughs> กิ้งกันใหญ่ เอ๊ะ มี ไม้ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนะคะ มันไม่แหลมนะคะ แล้วก็มีพู่กันจิ๋ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ จะไม่ทำสีตามที่เขาบอกนะคะ จะคิดเองเลย นี่เริ่มจากสีทองก่อนเลย นี่เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้มาให้นะคะ แล้วเราก็บีบลงไป ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ พอทำเสร็จแล้วมันจะวิบวิบวับวับใช่ไหมคะ พวกกันนี้เขาให้เอามาเกี่ยเหรอคะ ไม่ได้ เหมือนทาสีเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะผีเสื้อน้อยของเฟิร์นเดี๋ยวแค่รอให้แห้งนะคะ ก็เอาไปแบบเป็นกรอบรูปได้แล้ว สำหรับวันนี้นะคะมันต้องขอลาไปก่อนละค่ะ กับเซตทำกากเพชรแสนสวยแบบนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย